สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชาล็อตลักษณาลาลิม ชื่อเล่นชาล็อตนะคะ ความสามารถพิเศษก็จะมี ยิมนาสติก มีเต้น แค่นั้นค่ะ สีที่ชอบ หนูชอบสีฟ้าค่ะ ชอบมากๆ ส่วน สีที่ชอบรองลงมาหน่อยก็จะเป็นสีม่วงค่ะ งานอดิเรกของหนูก็คือ ดูอนิเมะค่ะ อันนี้ก็เป็นความพิเศษของหนูด้วยค่ะ ก็คือ เมื่อวานหนูดูถึงตอน 82 ตอนนี้หนูดูถึงตอนที่ 112 แล้วค่ะ ก็ เป็น พับกระดาษ ดูทีวี เล่นเกมประมาณนั้นค่ะ ในอนาคตอีก 10 ปีเหรอ หนูคิดว่าอีก 10 ปี น่าจะเรียนอัปเปอร์เหมือนเดิมเลยค่ะ เรียนเต้น ใช่ค่ะ อาจจะมาเป็นครูด้วย แล้วก็อยากแบบแข่งเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมี IG ของหนูค่ะ ก็แปะไว้ตรงนี้แล้วกันค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ